สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้จะ มาพาเพื่อนๆทำ มะม่วงกวนอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้จะมากวนแบบ มะม่วงกวนธัญพืชนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีนะคะมะม่วงกวนเรากวนไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีมะม่วงกวนนะคะมะม่วงกวน กวนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีถั่วเราไม่มีนะคะ เราจะใส่ อันนี้แทน นี่ค่ะ งาคั่วนะคะ เราก็คั่วให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะนี่ เสร็จแล้วก็มีแบ๊ะแซอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราเอา งานะคะ ซื้องาขาวมา คั่ว งานี่ต้องคนบ่อยๆนะคะ คนตลอดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ กระทะร้อนเร็ว งาเริ่มออกสีแล้วนะคะเพื่อนๆให้ งาเริ่มสีสวยแล้วค่ะสีเหลืองทองแล้ว เราตั้งไฟเดี๋ยวมันจะไหม้ไปนะคะ เราก็มีงาขาวกับงาดำที่ซื้อมาใช้นะคะ เราก็จะใส่รวมกันไปเลยนะคะ มะม่วงกวนพร้อมนะคะ นี่เราแบะแซมานะคะ แบะแซแล้วเราใช้500 กรัมนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆชมนะคะนี่ แม่เซก็เริ่มละลายนะคะ เราก็ตั้งไฟเลยไฟเราก็อยู่ตรงนี้ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ แดดมาส่องมาเราก็เลยใช้ร่มกลางนะคะเพื่อนๆ ก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้หม้อยังไม่ร้อนค่ะ แบไซกับมะม่วงเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะโรย งาไปนะคะ ตอนนี้เราจะมีงาอย่างเดียวก่อนนะคะเพื่อนๆ ที่เหลือนี้เราจะไว้โรยหน้า แล้วก็คน อย่าลืมว่าใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราเพื่อนๆชมถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่คือถาดแล้วก็ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันๆเลยเนี่ยเพราะเราเอาน้ำมันทานะคะ ทาเพื่อจะ มะม่วงจะได้ไม่ติดถาดนะคะแต่เรายังไม่ใส่ตอนนี้นะคะเรารอไว้ให้มันอุ่นๆสักหน่อยก่อนค่อยใส่ นี่เราจะยกลงก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถาดมาวางเลย ตามที่เราบอกถาดแล้วก็ทาน้ำมันเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆถาดวางเลยนะคะ พื้นที่อาจจะ เทนิดหน่อยนะคะ ทางโคราชเรียกทะเล เราก็จะเทใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นนะคะเห็นไหม เราเทใส่ลงไปเลยค่ะ นี้เราก็โรยด้วย งาของเรานี่ที่คั่วไว้นะคะ โรยงาข้างนอกข้างหน้าเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆมะม่วงกวนธัญพืชของเรานะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยนี่ค่ะให้เพื่อนชมใกล้ๆเลยนะคะ มะม่วงกวนธัญพืช ธัญพืชก็คืองาขาวกับงาดำนี่แหละครับเพื่อนๆน่ากินมากเลยนะคะ